ถึงหลวงตาดีกว่า
อ่า
หลวงตา ถ้าถึงวันของหนู
อ่า อ่า
หลวงตาอยู่ไกล หนูจะทำยังไงอะคะ
อ๋อส่ง เอส เอ็ม เอส มา
เอส เอ็ม เอส มันไม่เหมาะอะค่ะหลวงตา หนูอุตส่าห์ดั้นด้นมาถึงนี่มาเครื่องบินสองต่อ
งั้นนั่ง งั้นนั่งเครื่องบินนั่งเครื่องบิน นั่งเครื่องบิน
เออจะรอก็แล้วกัน
อ่าเครื่องบินเจ็ต
แต่คนอื่นคงไม่รอ
แต่ห้ามเอาฮอนะเอาห้ามฮอ
เห็นไหมหลวงตาไอเลย
เดี๋ยวเนี่ยส่งไปให้ให้อาคิดถึงแม่ว่าไงบอกแม่ดิ
คิดถึงพ่อ
แม่ด้วยดิบอก
แม่ด้วย
แม่อยู่ที่บ้านชื่ออะไร
คุณแม่สนใจค่ะ
อ่า
เพราะแม่มีหลายชื่อต้องนึกก่อน
อ่านั่นนะ
อ่าแม่สนใจ
บอกว่าลูกขอลาตายแล้วนะแม่นะ
โอ้ แม่คำพูดต่อไปนี้
บอก
แม่ต้องมีสตินะคะ
อ่า
หนูอาจจะต้องไม่เจอแม่อีก
อ่า
เพราะว่าวันตายมันก็ใกล้เข้ามาทุกที
อืม
อาจจะวินาทีนี้หรือว่าอีกไม่กี่วัน
อืม
แต่หนูเข้มแข็งที่จะตาย
อืม อืม
คนที่หนูอยากจะให้อยู่ใกล้มากที่สุดก็คือหลวงตา
อืม
แต่แม่กับพ่อนั้นน่ะอยู่ในใจตลอด เพราะถ้าแม่มาอยู่ใกล้หนูอาจจะตายไม่สงบก็ได้ค่ะ
อืม ใช่แม่ปั่นป่วน
หนูขอหลวงตาคนเดียวเท่านั้น ไม่เศร้าเลยอ่ะหลวงตา หนูจะเอาเศร้าๆ เป็นการตายที่หน้าแล้ว หนูไอ้นี่มันบ้าจี้ด้วย หนูว่า
แล้ว
อย่างนี้จะตายได้ไงนี่หลวงตา
หัวเราะได้